โอ้โห สนุกมากเลยเหรอ แค่ Wheel on the Bus นี่คือคึกเลยเหรอคะ โอ้โห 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 แล้วพกพิกเลตน่ารักที่สุดเลย เข้าชุดเลย And round round and round
ไหนทำไงคะลูก
All through that town. โอ้
Open and shut Open and shut Open and shut
คนนั้นใคร
นี่ใครคะ
โอ้ แล้วคนนี้ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะ <laughs>
นี่ใครคะแม่แม่โอ้โห switch switch switch
ดูกระจกเหรอคะ